การบัญชีต้นทุนก็เหมือนภาษาที่ธุรกิจใช้คุยกับตัวเอง เพื่อให้เข้าใจว่าการดำเนินงานเป็นยังไง กำไรมาจากไหน วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจพื้นฐานสำคัญที่ขับเคลื่อนทุกการตัดสินใจทางธุรกิจกัน เคยสงสัยกันไหมว่าธุรกิจเขารู้ได้ยังไงว่าสินค้าชิ้นนี้ควรจะขายราคาเท่าไหร่ดี หรือจะดูยังไงว่าโรงงานที่ทำอยู่ทุกวันนี้มันมีประสิทธิภาพจริงๆ คำตอบของคำถามพวกนี้ทั้งหมดซ่อนอยู่ในการบัญชีต้นทุนนี้เองค่ะ นี่ก็คือหัวข้อที่เราจะคุยกันวันนี้ เราจะเริ่มจากคำถามที่เบสิกที่สุดเลย คือต้นทุนคืออะไร จากนั้นไปดูกันว่าเราจะแบ่งประเภทมันยังไง และพฤติกรรมของต้นทุนแต่ละแบบเป็นแบบไหน ต่อด้วยส่วนที่สำคัญมากก็คือการนำข้อมูลต้นทุนไปใช้ในการตัดสินใจ และปิดท้ายด้วยการดูว่าทั้งหมดที่ว่ามามันไปอยู่ในงบการเงินได้ยังไง มาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลย เพื่อจะเข้าใจเรื่องทั้งหมด เราต้องกลับไปที่จุดเริ่มต้น นั่นก็คือคำว่าต้นทุน ซึ่งเป็นเหมือนอิฐก้อนแรกของการสร้างธุรกิจ ถ้าพูดในภาษาบัญชีนะคะ ต้นทุนก็คือมูลค่าของทรัพยากรที่เรายอมจ่ายออกไป เพื่อให้ได้สินค้าหรือบริการอะไรบางอย่างกลับมา โดยเราหวังว่าของที่เราได้มาเนี่ยจะสร้างประโยชน์ให้เราได้ ไม่ว่าจะในตอนนี้หรือในอนาคต พูดง่ายๆก็คือการแลกเปลี่ยนเพื่อให้ได้สิ่งที่ดีกว่ากลับมานั่นเอง จุดที่น่าสนใจมากๆ ก็คือต้นทุนเนี่ยมันมี2สถานะ หรือเรียกว่ามี2ชีวิตก็ได้นะคะ ลองนึกภาพตามว่าเราซื้อผ้ามาเพื่อจะทำเสื้อ ตอนที่ผ้ายังกองอยู่เฉยๆ ผ้าผืนนั้นก็คือสินทรัพย์ เพราะมันยังไม่ได้ถูกใช้อย่างมีศักยภาพที่จะสร้างประโยชน์ได้ในอนาคต แต่ทันทีที่เอาผ้าไปตัดเป็นเสื้อแล้วขายได้ ต้นทุนค่าผ้าก้อนนั้นน่ะจะเปลี่ยนสถานะกลายเป็นค่าใช้จ่ายทันที เพราะมันถูกใช้ไปเพื่อสร้างรายได้แล้ว และนี่ก็คือหัวใจของเรื่องทั้งหมด การบัญชีต้นทุนคือกระบวนการตั้งแต่การเก็บข้อมูล จำแนกวิเคราะห์ ไปจนถึงการรายงานข้อมูลต้นทุนทั้งหมดออกมา เพื่อให้ฝ่ายบริหาร หรือก็คือคนในองค์กรเนี่ยแหละ เอาไปใช้ในการวางแผน ควบคุม และตัดสินใจเรื่องต่างๆได้ดีขึ้น มันคือเครื่องมือสำคัญที่ใช้กันภายในจริงๆ พอเข้าใจความหมายของต้นทุนแล้ว เรามาดูกันต่อในส่วนที่2 ว่าแล้วเราจะจัดหมวดหมู่ต้นทุนพวกนี้ยังไงได้บ้าง เพื่อให้มันเคลียร์และเอาไปใช้งานได้ง่ายขึ้น ถ้าเราพูดถึงธุรกิจที่ผลิตของขาย ต้นทุนการผลิตจะมีองค์ประกอบหลักๆก็คือ 3 ตัวอยู่เสมอ ได้แก่วัตถุดิบทางตรง ค่าแรงทางตรง และค่าใช้จ่ายการผลิต 3 อย่างนี้รวมกันก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่ใช้ในการเปลี่ยนวัตถุดิบให้กลายเป็นสินค้า 1 ชิ้น แล้วเจ้าค่าใช้จ่ายการผลิตหรือที่เราเรียกกันว่า overhead มันคืออะไรกันแน่ พูดง่ายๆ มันคือต้นทุนการผลิตทุกอย่างที่ไม่ใช่2ตัวแรก คือไม่ใช่วัตถุดิบทางตรง แล้วก็ไม่ใช่ค่าแรงทางตรง เช่น ด้าย กระดุมที่ใช้ทำเสื้อ เงินเดือนผู้จัดการโรงงาน ค่าน้ำค่าไฟโรงงาน ไปจนถึงค่าเช่าโรงงาน หรือค่าเสื่อมราคาเครื่องจักร ทั้งหมดนี้คือ overhead คราวนี้ถ้าเรามองในมุมของการทำรายงานทางการเงินนะคะ ต้นทุนจะถูกแบ่งออกเป็น2กลุ่มใหญ่ๆ ตามเวลาที่มันเป็นค่าใช้จ่าย กลุ่มแรกเรียกว่าต้นทุนผลิตภัณฑ์ อันนี้คือต้นทุนทั้งหมดที่เกี่ยวกับการผลิตโดยตรง มันจะถูกเก็บไว้เป็นสินทรัพย์ในชื่อสินค้าคงเหลือ เก็บไว้ไปเรื่อยๆ จนกว่าของชิ้นนั้นจะขายได้ พอขายได้ปุ๊บ ค่อยเปลี่ยนเป็นค่าใช้จ่าย ส่วนกลุ่มที่2คือต้นทุนตามงวดเวลา พวกนี้ไม่เกี่ยวกับการผลิตโดยตรง เช่น ค่าเช่าออฟฟิศ ค่าโฆษณา พวกนี้จะกลายเป็นค่าใช้จ่ายทันทีในเดือนนั้นๆเลย ไม่ต้องรอให้ขายของได้ เอาละ เรามาต่อกันในส่วนที่3นะคะ ที่เราจะมาดูพฤติกรรมของต้นทุนกัน เพราะต้นทุนมันไม่ใช่ตัวเลขที่อยู่นิ่งๆ แต่มันจะเปลี่ยนแปลงไปตามกิจกรรมของบริษัท เช่น ปริมาณการผลิต หรือปริมาณการขาย ต้นทุนประเภทแรกคือต้นทุนคงที่หรือ fixed cost ชื่อก็บอกอยู่แล้วค่ะว่ามันคงที่ คือยอดรวมมันจะเท่าเดิม ไม่ว่าเราจะผลิตของกี่ชิ้นก็ตาม ตัวอย่างคลาสสิกเลยก็คือค่าเช่าโรงงาน เดือนละ 50,000 บาท ไม่ว่าจะผลิตของชิ้นเดียวหรือพันชิ้น ก็จ่าย 50,000 บาทเท่าเดิม แต่จุดที่น่าสนใจคือยิ่งเราผลิตเยอะๆขึ้น ต้นทุนคงที่ต่อหน่วยมันจะยิ่งถูกลง ต่อมาก็คือต้นทุนผันแปรหรือ variable cost อันนี้จะตรงข้ามกับต้นทุนคงที่เลยนะคะ ยอดรวมของต้นทุนผันแปรเนี่ยจะเพิ่มขึ้นตามปริมาณการผลิตแบบเป๊ะๆ เช่น ถ้าค่าไม้สำหรับทำโต๊ะตัวหนึ่งก็คือ 100 บาท ผลิต 10 ตัวก็จะจ่าย 1,000 บาท ผลิต 100 ตัวก็จะจ่าย 10,000 บาท ความสัมพันธ์มันตรงไปตรงมามาก และสุดท้ายเรามีต้นทุนแบบไฮบริดด้วย ที่เรียกว่าต้นทุนผสม ก็คือตามชื่อเลยค่ะ มันคือการเอาต้นทุนคงที่กับต้นทุนผันแปรมารวมกันในก้อนเดียว ตัวอย่างที่เห็นภาพชัดที่สุดก็คือเงินเดือนพนักงานขายนี่แหละ ที่มักจะมีเงินเดือนประจำซึ่งเป็นส่วนที่คงที่ บวกกับค่าคอมมิชชั่นที่ได้ตามยอดขาย ซึ่งเป็นส่วนที่ผันแปร เอาล่ะ พอเรารู้จักและจำแนกต้นทุนประเภทต่างๆได้แล้ว ก็มาถึงส่วนที่สนุกที่สุดในส่วนที่4 คือเราจะเอาข้อมูลต้นทุนพวกนี้ไปใช้ในการตัดสินใจทางธุรกิจได้ยังไง ในการบริหารจัดการเราต้องแยกให้ออกว่าต้นทุนไหนที่เราคุมได้ และต้นทุนไหนที่เราควบคุมไม่ได้ ต้นทุนที่ควบคุมได้ก็คือต้นทุนที่ผู้จัดการคนนั้นๆน่ะเขามีอำนาจสั่งการโดยตรง เช่นผู้จัดการฝ่ายผลิตสามารถควบคุมได้ว่าจะให้พนักงานทำ OT หรือไม่ แต่ในทางกลับกันผู้จัดการคนเดียวกันนี้ไม่สามารถไปต่อรองค่าเช่าโรงงานได้ เพราะนั่นเป็นการตัดสินใจของผู้บริหารระดับที่สูงกว่าเขา ต้นทุนค่าเสียโอกาสก็เป็นแนวคิดที่สำคัญมากๆในการตัดสินใจค่ะ เพราะมันคือผลประโยชน์ที่เราพลาดไปเมื่อเราเลือกทำทางหนึ่ง แทนที่จะทำอีกทางหนึ่ง เช่น ถ้าเรามีตึกอยู่หนึ่งหลัง แล้วเราเลือกที่จะใช้ตึกนั้นเป็นโกดังเก็บของ ต้นทุนค่าเสียโอกาสของเราก็คือค่าเช่าปีละ 360,000 บาท ที่เราควรจะได้ ถ้าเราเลือกที่จะปล่อยให้ตึกนั้นได้รับการเช่า ต่อมาคือต้นทุนจมหรือ sunk cost อันนี้คือต้นทุนที่เกิดขึ้นไปแล้วในอดีต จ่ายเงินไปแล้ว แก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว กฎเหล็กที่สำคัญคือเราต้องไม่เอาต้นทุนจมเนี่ยมาพิจารณาในการตัดสินใจในเรื่องอนาคตเด็ดขาดเลย เพราะมันไม่เกี่ยวข้องกันแล้ว การไปยึดติดกับมันมีแต่จะทำให้เราตัดสินใจพลาด เช่นการยอมทุ่มเงินเพิ่มเข้าไปในโปรเจกต์ที่เห็นอยู่แล้วว่ามันกำลังจะเจ๊ง และในส่วนสุดท้ายเราจะมาต่อจิ๊กซอว์ทั้งหมดเข้าด้วยกัน มาดูกันว่าแนวคิดเรื่องต้นทุนทั้งหมดที่เราคุยกันมา มันไปปรากฏอยู่ในรายงานการเงินของบริษัทได้ยังไง ในธุรกิจการผลิต เราจะเจอบัญชีสินค้าคงเหลืออยู่ 3 ประเภท ที่ใช้เป็นเส้นทางการเดินทางของต้นทุน เริ่มจากวัตถุดิบที่รออยู่ในสต็อก เพื่อที่จะถูกนำเอาไปผลิต พอเข้าสู่กระบวนการผลิต มันก็จะกลายเป็นงานระหว่างทำ คือของที่ยังทำไม่เสร็จ และสุดท้ายเมื่อผลิตเสร็จเรียบร้อย ก็จะกลายเป็นสินค้าสำเร็จรูปที่พร้อมจะขาย สไลด์นี้จะแสดงให้เห็นภาพการไหลของต้นทุนได้ชัดเจนมาก เราเริ่มต้นจากการเอาต้นทุน 3 ตัวหลักมารวมกัน คือวัตถุดิบทางตรง ค่าแรงทางตรง และค่าใช้จ่ายการผลิต ซึ่งจะได้เป็นต้นทุนการผลิตทั้งหมดที่เราใส่ไปในกระบวนการ แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ มันยังไม่จบแค่นั้น เราต้องปรับปรุงตัวเลขนี้อีกนิดหน่อย เพราะอาจจะมีของที่ทำค้างมาจากงวดก่อน หรือมีของที่ทำไม่เสร็จในงวดนี้ พอเราปรับด้วยยอดเปลี่ยนแปลงของงานระหว่างทำพวกนี้เข้าไป ผลลัพธ์สุดท้ายที่ได้ก็คือต้นทุนสินค้าที่ผลิตสำเร็จจริงๆในวันนั้น ลองมาดูตัวอย่างจริงจากบริษัท Fast Drink ที่มีต้นทุนการผลิตรวมทั้งหมด 200,000 บาท และผลิตสินค้าออกมาได้ 10,000 ขวด พอเอามาหารกันง่ายๆ เราก็จะได้ต้นทุนต่อหน่วยที่ 20 บาทต่อขวด ซึ่ง 20 บาทนี่แหละ คือตัวเลขที่สำคัญมากๆนะคะสำหรับการตั้งราคาขาย เพื่อให้แน่ใจว่าเราจะได้กำไร จะเห็นได้ว่าการทำความเข้าใจเรื่องต้นทุน มันไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลข หรือว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของนักบัญชีเท่านั้น มันคือการทำเข้าใจจังหวะการเต้นของหัวใจ หรือแก่นการทำธุรกิจทั้งหมดเลย และขอทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ลองคิดกันต่อว่า ถ้าเราไม่สามารถวัดค่าต้นทุนอะไรบางอย่างได้ แล้วเราจะบริหารจัดการสิ่งนั้นได้อย่างแท้จริงหรือเปล่า